ช่วงคิ้วกับล้อเนี่ยแก้มล้อนะครับเห็นไหมตัว F เนี่ยครับค่อนข้างพิเศษ Adaptive Cruise Control แบบ Stop and Go หรือว่าจะเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคัน ซึ่งเป็นยางที่ต้องบอกว่าฮอตฮิตมากเสียงเนี่ยบึ้มๆแน่นอน ตัวนี้เป็นไฟท้าย Signature ของเจ้าตัว สวัสดีครับ วันนี้พบกับเจมส์จีพี่หมีฟอร์ดนะครับ วันนี้เจมส์อยู่ที่ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะครับ โชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งนะครับของประเทศไทยเนาะปีนี้ก็เดินทางเข้าสู่ปีที่ สาม แล้วเรียบร้อยนะครับ วันนี้นะครับเจมมีรถด้านหลังเนาะซึ่งเป็นเจ้าตัว Everest Sport นะครับบวกแพ็กเกจก็เป็นรุ่นที่ออปชันเนี่ยลงตัวมากๆนะครับ รุ่นหนึ่งของเจ้า Ford Everest เลยทีเดียว ฝากพี่ๆนะครับ กดไลค์กด Subscribe ให้กับคลิปด้วยนะครับ เพื่อการรับชมในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับเจ้าตัว Everest Sport บวกแพ็กเกจคันนี้นะครับ จริงๆเนี่ยตัวราคารถอยู่ที่หนึ่งล้านห้าแสนเจ็ดพันบาทนะครับ แต่ว่าทำการเพิ่มแพ็กเกจเข้าไปอีกแค่ ห้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ก็ได้ออปชันนะครับ เพิ่มเติมเข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็น Adaptive Cruise Control แบบ Stop and Go หรือว่าจะเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันเนาะ อันนี้คือฟีเจอร์เด่นๆนะครับ ที่เพิ่มเข้ามาในตัวแพ็กเกจ เรามาทำความรู้จักกับเจ้า Everest Sport คันนี้เพิ่มเติมอีกนิดนึง เครื่องยนต์ของเจ้าตัว Everest Sport ตัวนี้เป็นเทอร์โบเดี่ยว สองจุดศูนย์ ลิตร ดีเซลนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า เกียร์นะครับ เป็นตัวเกียร์ หก สปีดนั่นเองนะ อัตราสิ้นเปลืองครับ ก็อยู่ที่ราวๆประมาณเริ่มตั้งแต่ สิบ นะครับ จนถึง สิบสี่ โลลิตร แล้วแต่ลักษณะการขับขี่ของพี่ๆทุกท่านเนาะ ไม่ว่าจะเป็นทางไกลหรือว่าจะเป็นในเมืองนะครับ ซึ่งอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยมันไม่เท่ากันจริงๆนะครับ ต่อมาครับชุดแต่งเนาะกระจังหน้าครับ กระจังหน้าตัวนี้เป็นกระจังหน้าแบบใหม่เนาะ ซึ่งเจมเพิ่งจะเห็นนะครับในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้เนาะสำหรับเจ้าตัวกระจังหน้า Ford แบบนี้นะครับ ตัว F เนี่ยครับค่อนข้างพิเศษมีลวดลายนะครับ มีสีสันเพิ่มเติมเข้ามาเพื่อเพิ่มความโดดเด่นให้กับกระจังหน้าตัวนี้นะครับนี่ฮะ detail เขาค่อนข้างที่จะดีเลยเนาะกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาครับ อยู่ตรงกลางแบบนี้เลยนี่ฮะล็อกอยู่ในเบ้าอย่างนี้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่ากล้องจะขยับองศาจะเขยื้อนนะครับ ไม่ต้องกลัวครับเขามีอ่าล็อกนะครับ มีเบ้าของเขาให้อยู่แล้วเนาะเรียกว่าใส่กระจังหน้าตัวนี้เข้าไปนะครับทำให้รถเนี่ยฮะดูหรูดูดูดันขึ้นนะ ไฟหน้าเราทำการ wrap สีชาเข้ามาเนาะเราจะสังเกตนู่นนะฮะจากไฟหน้าเดิมๆแบบนู้นไฟหน้าเดิมๆแบบนั้นครับจะขาวๆแบบนั้น แต่ว่าเราทำการ wrap เข้ามาทำให้มันดูดุดันเนาะเพราะว่าโทนรถคันนี้ต้องบอกว่ารถเป็นสีเทาดำหรือว่าสี Meteor Grey นั่นเองนะเนี่ยฮะมันก็จะเข้ากับโทนรถเลยนะครับ หล่อเลยนะ ดูหล่อดูดุขึ้นทันทีนะ ส่วนสเกิร์ตหน้าจะเป็นสเกิร์ตหน้าของเจ้าตัววิกเตอร์ครับสเกิร์ตหน้าวิกเตอร์ตัวนี้เป็นสเกิร์ตหน้าวิกเตอร์ตัว Gen สอง นั่นเองต้องบอกว่าวิกเตอร์นะครับอยู่คู่กับรถฟอร์ดมานานมากนะครับ ตั้งแต่ผมมาเป็นเซลล์ใหม่ๆเนี่ยวิกเตอร์ก็มาแล้วเนาะตอนนั้นเป็นตัว Gen หนึ่งนะครับก็จะเป็นอีกหน้าตาหนึ่งแต่เจ้าตัวหน้าตา Gen สอง ก็จะเป็นแบบนี้ เอกลักษณ์เด่นๆของเจ้าตัว Gen สอง นะครับก็จะเป็นตัวหนังสือครับนี่ครับ เขียนมาเลยว่าวิกเตอร์อยู่ตรงนี้นั่นเองสำหรับพี่ๆที่ชอบวิกเตอร์ไม่ว่าจะเป็น Gen หนึ่ง Gen สอง นะครับสามารถเลือกได้นั่นเองนะครับ ส่วนด้านข้างครับ ให้ดูตรงนี้นิดนึงครับ ช่วงคิ้วกับล้อเนี่ยแก้มล้อนะครับเห็นไหม มันรับเสมอกันพอดีนะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ คิ้วล้อเนี่ยตัวนี้เป็นคิ้วล้อที่มากับชุดวิกเตอร์เลยนะครับ เป็นคิ้วล้อสี่นิ้วนะครับ ลวดลายเนี่ยนะฮะจะมี เว้าโค้งแบบนี้ แต่ว่าสำหรับพี่ๆที่ไม่ชอบแบบนี้สามารถเปลี่ยนได้นะครับ จะเป็นแบบเรียบไปเลยทั้งอันก็ได้ หรือว่าจะเป็นแบบหมุดเพื่อเติมความดุดันก็ได้ หรือว่าเราจะใช้ตัวหน้ายางที่มันเล็กกว่านี้ ล้อหุบเข้าไปกว่านี้นะครับ เราก็เปลี่ยนเป็นคิ้วล้อแบบเรียบก็ทำได้เช่นกันนะครับ มาถึงเจ้าตัวล้อบ้างครับ ล้อเนี่ยเจมต้องบอกก่อนนะครับ ล้อตัวนี้เป็นล้อขอบ ยี่สิบ มาพร้อมกับยางเนี่ยโตโยไท Open เอ ที ยางสัญชาติญี่ปุ่นตัวนี้เนาะซึ่งเป็นยางที่ต้องบอกว่าฮอตฮิตมาก เจ้าตัวยาง Open Country เอ ที ตัวนี้จะแตกต่างกับตัว อาร์ ที นะครับ จริงๆมันมีฮิตมากๆเนี่ยก็จะเป็น อาร์ ที เนาะด้วยความที่ อาร์ ที เนี่ยดอกเขาใหญ่กว่านะครับ หน้ายางเขาดูดุกว่า เหมาะแบบลุยๆมากกว่านะครับ มันดูเท่ดู smart ดูดุนะครับ ลูกค้าก็จะชอบเป็นตัวยาง อาร์ ที ซะส่วนมาก แต่สำหรับเจ้าตัวคันนี้เนี่ย คุณพี่เขาบอกว่าต้องการใช้รถในเมืองเป็นหลัก ทางดำเป็นหลัก ต้องการเสียงที่เงียบลง ยาง เอ ที เนี่ยจะทำได้ดีกว่ายาง อาร์ ที ทั้งหมดความดุดันจะน้อยลงมานิดหน่อยในเรื่องของอ่าสมรรถนะการขับขี่เนี่ย ตัวนี้ทำได้ดีกว่า ความเร็วก็ทำได้ดีกว่านะครับสำหรับเจ้ายาง เอ ที นะ ก็จริงๆมันก็ลุยได้หมดนะครับ คือถ้าเราไม่ได้ไปลุยหนักอะไรขนาดนั้นเนาะ แต่นานาจิตตังครับ จะเป็น เอ ที หรือ อาร์ ที แล้วแต่พี่ๆชอบเลยนะครับ ตัวไหนก็ได้นะครับ ขอแค่เป็น Open Country Toyo Type ถือว่าเยี่ยมนะครับผม ไซส์ยางตัวนี้จะอยู่ที่ไซส์ยาง สองเจ็ดห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ แต่ถ้าพี่ๆอยากได้เป็นแก้มบางๆ ก็จะเป็นแนะนำไซส์ยางใน สองหกห้า ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ ช่วงล่างคันนี้ครับ เราจะเห็นว่า มีการโหลดมานะครับเนี่ยฮะดูช่วงระยะซุ้มกับล้อนะครับ จะเหลือนิดเดียวเองรถโหลดมาเรียบร้อย ตัวนี้โหลดลง สอง นิ้ว เวลาเราโหลดหรือว่าเรายกสูงนะครับ เจมจะแนะนำเลยอย่างแรกปีกนกที่เราเห็นกันอยู่ด้านใน ตัวนี้เป็นปีกนก Profender นะครับ มีหน้าที่นะครับในการปรับองศาแกนล้อเนาะ ให้มัน สมดุล เวลาเรายกขึ้นหรือโหลดลงเนี่ย ถ้าเราไม่เปลี่ยนตัวนี้ เจ๊งทุกคันช่วงล่างไปหมดแน่นอนนะครับ ต่อมาครับก็เป็นโช้คที่เราเห็นอยู่ด้านในนะครับ โช้คก็ทำการเปลี่ยนมาเป็นโช้ค Profender โอ อี เอ็ม สองจุดห้า ไม่ว่าจะเป็นปีกนก เป็นโช้ค เป็นลูกหมาก กันโคลงนะครับ ก็จะเป็นของ Profender ทั้งเซตเลยนั่นเองนะครับ ตัวนี้เรียกว่าช่วงล่างเนี่ยจัดมาเต็มเลยนะครับ ตรงกระจกมองข้างที่เราเห็นตรงนี้ก็จะเป็นกล้องที่มาในแพ็กเกจ ห้าหมื่นแปดพัน บาท เป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันนั่นเอง ล้อหลังเนี่ยเรามองไปข้างในเนี่ยเราก็จะเห็นกันนะว่าโช้คเนี่ยทำการเปลี่ยนมาเรียบร้อย โช้คในเวลาเราเปลี่ยนเราเปลี่ยนคู่หน้าหลังอยู่แล้วนะครับ นะหนึบทั้งหน้าทั้งหลัง โหลดลง สอง นิ้วเนี่ยต้องบอกว่าขับขี่แล้วเนี่ย เข้าโค้งหรือเวลาแซงนะครับ ช่วงเลี้ยวหนึบมาก บวกกับพวงมาลัยฟอร์ดเราเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าเนาะที่เวลาเลี้ยวเนี่ยคมมาก ด้านท้ายนะครับ คันนี้ก็จะเป็นชุดสเกิร์ตท้ายของอตัว Victor Gen สอง นั่นเอง นี่ครับหน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้ ทั้งชุดเลยเข้ามาแบบนี้ ท่อตรงปลาย สีเงินก็ได้ หรือว่าจะทำเป็นสีดำ ดำด้านทำได้หมดนะสำหรับท่อตรงปลายนะครับ ส่วนท่อด้านล่างครับ ใหญ่ ๆ แบบนี้ท่อเลสปลายคาร์บอน ตัวนี้เป็นท่อเดี่ยว เสียงเนี่ยบึ้มๆแน่นอน ตัวนี้เป็นไฟท้าย signature ของเจ้าตัว Everest Sport อยู่แล้ว ไฟท้ายเป็นไฟท้ายเดิมเนาะแต่ว่าเราทำการ wrap สีชาเข้ามา เพื่อเพิ่มความพรีเมียมให้กับตัวรถสำหรับพี่ๆที่สนใจนะครับ เจ้า Everest Sport เนาะแต่งแบบนี้หล่อๆแบบนี้นะครับ ก็โทรหาเจมส์ได้เลยนะครับที่ ศูนย์ หก ห้า สี่ สอง หก สอง หนึ่ง เจมส์พี่หมีฟอร์ดหรือว่าเจมส์จิพี่หมีฟอร์ดนั่นเองเนาะที่ฟอร์ดพระนครเกษตรที่นี่ที่เดียวนะครับ วันนี้เจมส์ลาไปก่อน สวัสดีครับ